เก็บผ้าฝนจะตกแล้วอะ
เอาแม่ผ่านมาแม่
เก็บเนี่ยฝนจะตกอ้าวผ้าใครอะ
เอาก็ผ้าหนู
ไม่ใช่ผ้าแม่นะเนี่ย
แล้วผ้าหนูแม่เก็บไม่ได้หรือไงเก็บไม่ได้หรือไง
โอ้แนนจะให้แม่เก็บผ้าให้เลยไง
เอาแม่ก็เก็บไปดิ
โอ้โห
แม่ผ่านมา
นั่นน่ะฝนจะตกเราไม่เก็บให้หรอกนะไปเก็บกันเองมั่งเหอะ
อะไร
ก็แม่ผ่านมาก็แม่ผ่านมา
ผ้า
มันเริ่มจะงงพูดตรงๆเธอยิ่งกว่าไก่ชนเชิงเธอดีและ
แค่เรื่องเก็บผ้าเนี่ยแนนมันจะไปถึงมันจะอะไรนักหนาเนี่ยมาพูดเรื่องเก็บผ้านะเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยยาวไปเลย
เอาก็แม่มอสไม่ใช่แม่หนูอ่ะเอาก็แม่มอสไม่ใช่แม่หนูอ่ะ
บอก บอก
อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้อย่าแปลกใจนะคะวันนี้แนนมากับแม่มอสนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะแนนจะมาทำคลิปแกล้งมอสนะคะทุกคนแนนจะขอทำตัวไม่น่ารักหนึ่งวันนะคะวันนี้แนนจะมาทะเลาะกับแม่ผัวค่ะทุกคน
โอ้โห
เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า แนนไม่เคยทำนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยแล้วก็วันนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นล้อเล่น
ลองทะเลาะกันดู
วันนี้นะคะแนนจะทะเลาะกันต่อหน้ามอสนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดู reaction ของมอสนะคะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะแนนก็ขอโทษแม่ก่อนนะคะว่าอาจจะแบบว่าคำพูดแบบอาจจะแบบล่วงเกินไปหรือว่าไม่เหมาะสมนะคะทุกคน
เออ แต่อาจแม่จะด่าเยอะนะแม่จะด่าเยอะนะ
แม่จะด่าเยอะนะ
ทำใจไม่ดี
ต้องบอกก่อนว่าทุกคนอย่าดราม่านะคะอันนี้คือเป็นคลิปแกล้งนะคะคลิปแกล้งลองใจมอสดูนะคะว่ามอสอ่ะ
อืม
มันจะไล่แนนออกจากบ้านไหมในเวลาที่แบบว่าเห็นแนนกับแม่ทะเลาะกันหรือแปลว่าแนนทำตัวไม่น่ารักเวลาแม่พูดอะไรแนนก็แบบเถียงทุกคำเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดู reaction ของมอสกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มอสไม่อยู่บ้านค่ะมอสยังไม่เข้าบ้านเลยแนนก็เลยถือโอกาส
เออ จัดฉากจัดฉาก
จัดฉากนิดนึงแนนก็เลยถือโอกาสมาเปิดคลิปกับแม่นะคะวันนี้ก็ ต้องขออภัยทุกคนนะคะว่าเพราะว่าแนนไม่เคยทำกิริยาแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวไปดู reaction ของมอสนะคะตอนที่มอสมานะคะแล้วแนนก็จะแบบว่าเริ่มให้แม่ก็จะเริ่มแบบเริ่มทักไปบอกแม่ว่าให้แม่แบบแกล้งมาเลยอะไรเงี้ยแกล้งเปิดประตูมาเลยอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ส่งสัญญาณ
เดี๋ยวจะส่งสัญญาณให้แม่นะคะ
เออส่งสัญญาณ
โอเคค่ะทุกคน ทุกคนคะเอาเป็นว่าแนนจะตั้งกล้องไว้ตรงขอบหน้าต่างนะคะแล้วก็ตอนนี้แนนก็บอกให้แม่ออกไปข้างนอกก่อนเพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้แนนโทรเช็คนะคะมอสก็กำลังจะกลับบ้านมาแล้วนะคะแนนจะตั้งกล้องรอไว้ตรงนี้นะคะทุกคนไปดู reaction ทั้งแม่แล้วก็มอสกันเลยนะคะว่าวันนี้แม่กับแนนเนี่ยจะมาแสดงสมบทบาทไหมนะคะแล้วก็ไปดู reaction ของมอสเนี่ยระหว่างที่แบบว่าเห็นแม่กับแนนเนี่ยมีปากเสียงกันทะเลาะกันนะมอสจะเป็นยังไงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็ตั้งกล้องเอาไว้ที่ขอบหน้าต่างนะคะ
Okay.
เฮ้ยแนนแพ็คเสร็จยังอะของอะ
ยังเลยเนี่ย ดูดิอีกเป็นลังแล้วของบนรถเอามายัง
หึ
น้ำหอมที่ไปเอาเพิ่มอ่ะ
เอามาแล้ว
ไม่มอสจะไปทำงานให้เสร็จเดี๋ยวแนนแพ็คเอง วันนี้มันเกือบ100 ออเดอร์เลยเพราะว่าเดี๋ยวมอสทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวแล้วก็มาค่อยมาช่วยแนนแพ็คของเพราะว่ามันเยอะมากยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย น้ำหอมเนี่ยสีแดงขายดีมากเลย ไปทำงานขยับกล่องให้แนนด้วยแนนจะต้องนั่งแพ็คของ
แนนไปเก็บผ้าฝนจะตกแล้วอะ
เอาแม่ผ่านมาแม่
ไปเก็บเนี่ยฝนจะตกอ้าวผ้าใครอะ
เอาก็ผ้าหนู
ไม่ใช่ผ้าแม่นะเนี่ย
แล้วผ้าหนูแม่เก็บไม่ได้หรือไงเก็บไม่ได้หรือไง
โอ้แนนจะให้แม่เก็บผ้าให้เลยไง
เอาแม่ก็เก็บไปดิ
โอ้โห
แม่ผ่านมา
นั่นน่ะฝนจะตกเราไม่เก็บให้หรอกนะไปเก็บกันเองมั่งเหอะ
อะไร
ก็แม่ผ่านมาก็แม่ผ่านมา
ผ้า ผ้า
มันเริ่มจะงงพูดตรงๆเธอยิ่งกว่าไก่ชนมองเธอทีไร
แม่ไม่ยอมเก็บให้อ่ะ
เอออ่ะ ดูดิ
เอามาหน้าที่แนน
แม่หน้าที่เนี่ยจะแพ็คของ
เนี่ย ของเนี่ยของอะไรนักหนาเนี่ยเห็นสั่งจากในทารรัตเต็มไปหมดเนี่ยไปเมื่อไหร่ก็ของไอ้แนนของไอ้แนนสั่งอะไรกันจังเลยวะสั่งอะไรกันจังเลยวะ
อ้าวแม่ ก็ของอะแม่เคยถามไหมว่าเขาให้หนูมารีวิวหรือว่าหนูสั่ง
โอ้ยใครจะให้ขนาดนั้นละแนนเห็นเต็มไปหมด
อะไร
โอ้ยซื้อกันจังเลยของพัสดุหาอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
หมายถึงเสื้อผ้า แม่บอกว่าเสื้อผ้าแนนสั่งเข้าใจไหมก็คือเขาส่งมาให้รีวิวไงแนนไม่ได้สั่งไงแม่ก็ว่าแนนใช้ตังอะไรอย่างเงี้ยสั่งเสื้อผ้ามาเยอะแยะอะ
เห็นไปทีไรก็มีแต่พัสดุของทารารัตเนี่ย มันสั่งอะไรจังเลยวะ
ก็แนนไม่ได้สั่งอ่ะ
แม่ว่าจะถามอยู่เนี่ยหลายวันแล้ว
อ๋อ
เต็มไปหมดเลยของอ่ะ มันก็เต็มดูสิน่ะเต็มไปหมดอะไรนักหนา
ก็แนนไม่ได้สั่งอ่ะ อ่ะก็อันนี้แนนต้องแพ็คหรือเปล่าแนนต้องแพ็ค
ไปเก็บผ้าเลยงั้นน่ะไปเก็บเลยแม่ไม่
อ่าแล้วเป็นอะไร
แม่ก็ไปเก็บดิก็แม่เดินผ่านแล้วแม่ก็ไปเก็บดิ
เก็บให้ อ่ะ มีอย่างงี้อีกเนาะเออ
แนนก็ไปเก็บสิแค่ผ้าเราเนี่ย
เอาก็แม่เดินผ่านอ่ะก็แนนจะแพ็คของแม่เดินผ่านแม่ก็ไปเก็บดิ
แม่จะทำงานงานแม่ก็มี จะให้แม่ไปเก็บอะไรล่ะก็มาบอกเนี่ยฝนมันจะตกเนี่ยไปเก็บเลย
เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวเก็บเองแม่
ให้แม่เก็บ
อ่ะ
เอา
มอสแม่บอกให้แนนไปเก็บ มันก็หน้าที่แนนปะล่ะ
ก็แม่เดินผ่านแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วแนนพูดอะไร
เอาก็หน้าที่ไหนก็จริงเดี๋ยวจะต้องทำงาน
ก็ไปเก็บไงก็ไปเก็บยังไง
เอาก็ไหนๆแม่เดินผ่านแล้วแม่ทำไมไม่เก็บอ่ะ
แล้วไปใช้อะไรแม่อะ
เอา
เอาทำไมใช้ไม่ได้หรือไง
แม่เดินมาบอกให้ไปเก็บผ้าเนี่ยจะให้
แม่ใช้ไม่ได้หรือไง
อ้าวไอ้นี่ ไปเก็บดิของเรา
ดูที่ดู
ไม่ไปเก็บไม่เก็บอ่ะทำไมอ่ะก็ไม่เก็บ
ก็ไปเก็บดิ
ดูดิ ดูมันดิ
นิสัยเสีย
ดูมัน ไปเก็บเลยอ่ะ
แนน
มันเถียงแม่นะมอสดูดิมันใช่ปะล่ะ บอกให้ไปเก็บผ้า
ขอร้องไห้ได้ไหม
ไปเก็บเลยไม่มีใครเก็บให้แล้วเปียกก็เปียก
มอนก็ไปเก็บดิแนนจะแพ็คของ
ไม่สนใจหรอก
เนี่ยของอ่ะให้เปียกไปเลย
เอออย่ามาไปเก็บเองงั้นน่ะเก็บได้
ไม่
ไม่ฝนมันจะตกแล้วของเดี๋ยวค่อยแพ็คก็ได้ฝนมันจะตกผ้าเปียกแล้วทำไงล่ะ
ให้แม่เก็บ เอาแม่ว่างแม่ก็ไปเก็บดิ
ไม่มีที่เก็บที่อะไรเต็มโอ้ยแม่ไม่ว่างแล้วแม่จะทำกับข้าวอีกอะไรอีกเนี่ย
เดี๋ยวเก็บให้แม่
ไม่เก็บหรอกให้ตากฝนไปเลย
โหมาบอกอย่างแค่นี้มาก็เถียงแม่เนาะถอดหมดดูดิ
อ้าว
ให้ไปเก็บผ้าแค่เนี้ย
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรก็ไม่อยากเก็บทำไมอ่ะ ก็ไม่ว่างอ่ะงานเยอะแยะอ่ะทำไมล่ะ
เอาใหญ่แล้วเดี๋ยวทำเองงั้นอ่ะไป
เอาแล้วงานล่ะไม่ทำไง
งานอะไร
ก็เนี่ย ตัดคลิปอะไม่ตัดแล้วเหรอ
แนนวุ่นวายอะไรเนี่ยวุ่นวายเสียงดังคนเดียว
ก็แม่อะมาวุ่นวายอะไร
บอกให้เก็บผ้าแค่เนี้ยเนาะเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเนาะ
เออแนนเสียงดังอะไร
เออ
แล้วทำไมอะ
จะให้แม่เก็บแม่ก็เก็บให้เรื่อยนะทีนี้แม่อยากลองดูที่จะเก็บกันบ้างไหมแม่ไม่ทำแล้วเนี่ยของเขิงเนี่ยโหเต็มไปหมดเต็มจริงๆอ่ะ
แล้วทำไมได้เสียงดังไม่ได้ เอ้าก็ห้องมันแค่เนี้ยแม่ให้หนูทำไง
โอ้ไปหมด แล้วของอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะของอะไรอ่ะเดินเข้ามาไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ยเต็มไปหมดไม่เก็บมั้งล่ะโอ้
อะ ถ้าแม่อยากให้แบบว่ามีที่เก็บดีๆแม่ก็ตังมาดิแม่ก็ตังมาดิหนูจะได้ไปสร้างห้องให้มันใหญ่กว่านี้
โอ้ตาย
ฟังอะไร
ตังอะไรอีกอะ
เอ้าก็ห้องมันแคบไง
แม่ไม่มีหรอกตังอะจะมาเอาอะไรแล้วก็ทำถ้าเก็บให้มันเรียบร้อยอะนะมันก็ไม่เต็ม
มันไม่เรียบร้อยได้หรอก
อันนี้มันไม่เก็บมันก็เต็ม
ห้องมันมีอยู่แค่
เออ
มาสิ
เนี้ย
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้มึงก็เงียบๆสิ
เอ้าทำไมล่ะ
พูดทำไมนักหนาเนี่ย
ก็แนนอยู่เฉยๆอะก็แม่มาพูดเองอะ
แม่ก็มาบอกเฉยๆให้แค่เรื่องเก็บผ้านะเนี่ยเนาะยาวไปเลยเนาะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวไปเก็บให้แม่
ฝนตกเปียกก็ช่างมันเถอะงั้นอะ บอกให้ไปเก็บผ้าก็ไม่เก็บกันเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ถ้าเปียกก็ไม่ต้อง แค่เรื่องเก็บผ้าเนี่ยแนนมันทำไมถึงมันจะอะไรนักหนาเนี่ยมาพูดเรื่องเก็บผ้านะเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยยาวไปเลย
อ่ะ เอาก็แม่มอสไม่ใช่แม่หนูอะเอาก็แม่มอสไม่ใช่แม่หนูอะ
บอก บอก
อ้าว เออแม่เดี๋ยวคุยกับมันเองแม่
ทำไมอะ
มีอย่างนี้อีกเนาะ
น่าเบื่อ เบื่อ เบื่อ
ไอ้แนน เอาใหญ่เอาโตแล้วเนี่ยมึงเกรงใจแม่มึงดิ
ตายแล้ว
ก็ไม่ใช่แม่แนนอะทำไม
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ก็แนนไม่ชอบอะ
ไม่ชอบอะไรแนนคือไม่ชอบเรื่องอะไร
อ่ะก็แนนจะทำงานแล้วแม่มาบอกให้แนนเก็บผ้าอะไรอะ
อันนั้นแม่หมอนั่นน่ะ
เอาก็แม่หมอไม่ใช่แม่แนนอะทำไมอะ
พูดจาแบบไม่ค่อย แนนทะลึ่งใหญ่แล้ว
งานไม่ทำแล้วไปเก็บผ้า
อย่ามาทำแบบนี้อย่ามาทะลึ่ง
ทำไมล่ะ
อย่ามาทะลึ่ง
แล้วทำไมอะ
อันนี้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรก็แนนไม่ชอบ
คือพูดดีๆไม่ได้หรอ
แล้วแนนพูดไม่ดีตรงไหนอะ
อันนั้นแม่
เอาก็แม่ทำไมอะก็นี่แนน
คือไม่เกรงใจ
แล้วทำไมต้องเกรงใจอะ
ยิ่งอยู่ด้วยกันได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ก็ไม่ได้
ก็ไม่ต้องอยู่งั้นน่ะ
ก็ไม่อยู่ไม่อยู่ก็ไม่อยู่
มันเกินไปเอ
แค่นั้นแหละจบ
อ แล้วแนนทำแบบนี้มันถูกต้องไหม
เอาแล้วทำไมมันจะไม่ถูกอ่ะ
อันนี้คุยกันตรงๆมันไม่ใช่เรื่อง
ไม่ถูกก็ไม่ถูก ก็แนนจะทำงานทำไมอ่ะ
ทำงานอะไรมอสเป็นคนทำ
อ่ะเนี่ยแพ็คของอ่ะ
แล้วเกี่ยว
ก็นี่แค่เดินผ่านแค่เก็บผ้าแค่นี้มันเป็นไรอ่ะ
อะไรกับแม่
เอาก็แม่มาบอกก็ต้องเกี่ยวกับแม่ดิแม่เดินผ่านแม่ก็แค่ใส่เข้ารวมแค่นั้นเองอะ
คือแบบนี้เหมือนไม่ไว้หน้ากันอะ
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วแม่ยังไม่ไว้หน้าแนน
ไว้หน้าอะไรแม่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยแม่เขาบอกเก็บผ้า
ก็แม่บ่นอ่ะ
มันเป็นหน้าที่เราอยู่แล้ว
ก็แม่บ่นบอกว่าของเยอะอ่ะแต่ถ้าเกิดให้เป็นระเบียบก็เอาตังค์มาดิแนนจะไปขยายห้องให้มันใหญ่ๆเลย
เอาตังอะไร
เอาตังค์มาดิสร้างห้องให้มันใหญ่ๆอ่ะมันจะได้เก็บเป็นระเบียบ
แน่ แน่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
คือแน่เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไร
ถามจริง
ไม่ได้เป็นไร ทำไมอ่ะ ว่าทำไมแนนอ่ะ
แบบนี้มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วทำไมอ่ะ
คือพูดตรง
แล้วทำไมอ่ะ
ๆมันเกินไป
แล้วเอาไง
คือมันเกินไป
แล้วเอาไง
เอาไงล่ะ อยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าทำแบบเนี้ยอันนี้แม่มอสไง
ก็อยู่ไม่ได้ไง
ไม่มีอยู่ทางเดียว
ทำไม
แนนไม่ขอโทษแม่เลย
ก็เรียกแม่มาดิ
ไม่คือแบบคุยกันแค่คุยกันแนนไปโวยวายใส่แม่มอสทำไม
แล้วเป็นไรอ่ะก็แม่หมอดักไม่ใช่แม่แน่นะทำไมอ่ะ
พูดจาอะไรเนี่ย
ก็มัน
เขาไม่อยากจะทำแนนนะแนนเป็นผู้หญิงนะ
ก็ทำดิยังไม่อยากทำมอสนะ
มอสอยากจะพูดดีๆกับแนน
มอสเป็นผู้ชายนะ
ไปขอโทษแม่เลยถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันไปขอโทษแม่เลย
ก็เรียกมาดิ
ไป
ก็เรียกมาดิ
ขอโทษเขา
ไม่
คือจะขอโทษเขาไหมพูดเขาดีๆ
ก็ไปเรียกมาเดี๋ยวจะขอโทษ
พูดจาดีๆดิ
ก็ไปเรียกมาดิ เดี๋ยวขอโทษเองแหละ
แม่ มานี่ก่อน
อะไร
มาเรื่องอะไรกันเนี่ยคุยกันดีๆก็จบแล้วแนนมาพูดอะไรกับแม่มอส
อะไรอีกอะ ยังไม่จบงี้เนี่ยยังไม่จบอีกไงเนี่ย
แล้วทำไม
เอาขอโทษแม่ก่อน
มานี่
อะไรอะไรเนี่ย
ขอโทษแม่ก่อน
เนี่ยแนนน่ะกับแม่ขอโทษกัน
อ่ะ ไอ้แนน
แนนกับแม่ขอโทษกันไปตั้งแต่เปิดคลิปแล้วนะคะทุกคนตอนที่ทุกคนเห็นนะคะตอนนี้ก็คนโดนแกล้งค่ะ
เออ เออ
แผนนี้ก็สำเร็จแผนนี้ก็สำเร็จ
มันทะลึ่ง ทะลึ่งใหญ่แล้วอย่า
แกล้งไงมอสแกล้งลองที่ว่ามอส
ทุกคน
เออไปดูดิมอสจะไล่แม่หรือจะไล่แนนไงแม่ก็เลยลองไง
สรุปมอสไล่ใคร
ก็ไม่ได้ดูหรอกว่าตั้งอะไรไว้อยากทะเลาะกันซะแล้วอ่ะคือทะเลาะกับแม่ใครก็จะแบบนี่ล่ะ ทั้งคู่เลยเนี่ย
ถูกใจแม่ สะใจอ่ะ
เออ
แผนนี้เป็นไงทุกคนเยี่ยมยอดเลย
เออมาขอโทษแม่ที่มอส
เออ
ไม่
ขอโทษ แล้วมอสก็ขอโทษมอสก็เป็นคนขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษที่เป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อคืออันนี้รวมหัวกัน
โอ้รวม
รวมหัวกันแล้ว
ทุกคนแกล้งมอส
หัวไม่ใช่รวมหัวเว้ยอันเนี้ย
อันนี้แม่ใครเนี่ย
แบบ
โอ้ตายแล้ว
สนุกอ่ะ
ทดสอบไงทดสอบไงว่าเออ
ทดสอบว่าใครจะเป็นคนโดนไล่
ว่า ใช่
ไม่ก็คือความในใจก็แบบทะเลาะกันซะแล้วมันไม่สมควรเกิดขึ้นไงนึกออกไหม
แล้วทำไม
คือถ้าทะเลาะกันยังไงอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วไง
ถ้าแนนทะเลาะกับแม่
เอ้าก็ได้ขอโทษแม่ตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปแล้วใช่ไหมคะทุก
เออ เออ
ไม่ใจอ่ะใจคิดว่ามันอะไรกันวะแต่ว่าแนนไม่เคยเป็นแบบนี้ไงนึกออกไหม
คน
คือแบบก็คิดอยู่ว่ามันใช่เปล่าวะแต่มันก็ทะเลาะกันซะแล้วอ่ะแนนทะเลาะกับแม่ซะแล้วอ่ะ
ถูกใจแม่เลยทุกคน
ถูกใจไง
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคน
ไออ๋อก็ไม่บอกเลยกล้องตั้งอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ้าว รวมหัวกันได้ออมด้วยคนหนึ่ง
โอ้โห
บ๊ายบาย
เดี๋ยววันหลังจะแกล้งแม่มั้ง
โอ้
เดี๋ยววันหลังจะแกล้งแม่แบบไม่บอกแม่เลย
รู้ตัวแล้ว ระวังตัวตลอด
บ๊ายบาย
โอ้ บ้านนี้ร้ายว่ะ